โครงการทำบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องในภาคการเกษตรเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกันนะครับมันจะไม่ใช่เฉพาะทางภาคการเกษตรอย่างเดียวแม้กระทั่งพี่น้องผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรทั้งหมดการลงนาม MOU ครั้งนี้เนี่ยจะมีผลกับพี่น้องประชาชนคนไทยแทบจะทุกกลุ่มนะ ผมก็คิดว่านี่คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดซึ่งผมคิดว่าเมื่อโครงการนี้ ได้มีการพูดคุยและก็หามาตรการมาได้นะครับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือพี่น้องเกษตรกรได้รับหลักประกันที่มั่นคงมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรจะมีความตื่นตัว ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ในการที่จะทำให้เขามีความเข้มแข็งขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองด้วยระดับหนึ่งครับ
การลงนามบันทึกความเข้าใจครั้งนี้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะประสานความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเพื่อพัฒนาระบบประกันภัยการเกษตรในทุกๆมิติผลิตภัณฑ์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆที่เป็นลักษณะ Tailor-Made Product ทั้งนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีความประสงค์ที่จะขยายขอบเขตของการประกันภัยในปัจจุบันไปสู่สินค้าเกษตรอื่นๆโดยที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ตั้งคณะกรรมการความร่วมมือพัฒนาระบบประกันภัยทางการเกษตรโดยมีผมและท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เป็นประธานร่วมกันเพื่อกำหนดทิศทางแนวทางในการดำเนินการและสร้างเสริมทีมงานร่วมกันดำเนินการด้านวิชาการและการสื่อประชาสัมพันธ์รวมไปถึงการจัดการความรู้หรือ knowledge management เพื่อเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนแผนงานโครงการกิจกรรมต่างๆเป็นส่วนในการสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย อย่างแท้จริง
ในการที่เรามีความร่วมมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผ่านทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะทำให้มีความร่วมมือทางวิชาการ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการประกันภัยทางเกษตรทำให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาต่อยอดเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัยทางเกษตร นอกจากนั้นก็จะมีครอบคลุมไปในเรื่องของ การประมงและปศุสัตว์ ตรงนี้เองจึงเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะผลักดันการประกันภัยด้านการเกษตรในประเทศไทยให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างยั่งยืน อาจจะเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยงในการทำการเกษตรกรของเกษตรกรแบบครบวงจร และสร้างความเข้มแข็งแก่ภาคเกษตรกรรมของประเทศนะครับ
ต้องขอขอบคุณทางคปภ.นะครับที่ได้มาร่วมมือกันในวันนี้ครับการร่วมมือกันในวันนี้สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือคงจะได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการแลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประกันภัยร่วมกันคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยใหม่ๆมาให้พี่น้องเกษตรกร มีความสนใจและเข้าสู่ระบบการที่มีระบบประกันภัยใหม่ๆและสามารถดึงดูดความสนใจแล้วก็มีตัว intensive ให้กับเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรจะเข้ามาสู่ในระบบและจะเป็นการพัฒนาการทำการเกษตรที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
การลงนาม MOU ครั้งนี้เป็นมิติที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับ ก็จะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งระบบประกันภัยเนี่ย จะเข้าไปในการช่วยบริหารความเสี่ยง ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสศกเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูล ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูก หรือความต้องการความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นความเสี่ยงภัยต่างๆที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันที่สำนักงานคปภ.เนี่ย มีโน้ตฮาวเกี่ยวกับเรื่องของระบบประกันภัย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมาต่อยอดและเชื่อมโยงกัน ผมเชื่อว่าจากความร่วมมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะพัฒนาต่อยอดต่อไป ที่มีจุดมุ่งหมายร่วมกันก็คือเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีที่มั่นคงนะครับ และสามารถที่จะบริหารความเสี่ยง และก็สามารถที่จะเผชิญกับความเสี่ยงใหม่ๆต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปครับ